<coughs> ก็ขอกราบสวัสดีคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CJZ Channel นะครับผมกลับมากับคลิป Vlog แล้วนะทุกคนนะเป็นไงบ้างกันครับผมนะรอกันอยู่หรือเปล่าเอ่ยบอกเลยว่าถ่ายรวบ2อาทิตย์เลยนะทุกคนนะแหม่อาทิตย์หน้าเนี่ยผมก็สอบแล้วนะทุกคนนะไอ้พวกอาทิตย์ที่นี้ก็คือแบบก่อนสอบนะทุกคนนะก็เป็นอาทิตย์สุดท้ายแล้วนะแต่ผมเนี่ยมีเรียนซัมเมอร์อีกแล้ว <laughs> เอาเป็นว่าคลิปนี้เนี่ยน่าจะยาวพอสมควรเลยนะทุกคนนะถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยครับ
ไม่อันนี้กินยาผื่นเฉย
อ๋อ
ปึ้ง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 
ยิงอย่ากดแดดแดดตี
ออกแล้วกดเข้าใหม่ ปึ้ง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  เดี๋ยวไม่ชัดไม่ชัดไม่ชัดหนึ่งอย่าเล่นเกมในเวลาเรียนนะ
ใจมัน ยังยึดติดกับออฟอยู่
อย่าเล่นเกมในเวลาเรียนนะ
แล้วไอ้นี่ทำอะไร
ออกอะไรอ่ะออกเกาะนี้
ไอ้นี่ทำอะไร
นั่งเรียน
ฮะ
นั่งเรียน
นั่งเรียนทำไมยืนอยู่
ออกอะไรอ่ะ ค่าโทรศัพท์ ผ่าน สแกน QR Code หรือการเชื่อมต่อ โอ้เยี่ยม
ไป
วายุตั้งกล้องล่ะ
ถ่ายไว้เลยถ่ายไว้เลยถ่ายไว้เลย
เก็บไว้เป็นฉัน
ไม่จะไปเตะ
ก็เป็นรู้ว่าเราจะไม่คุ้มครอง กลุ่มการชำระเงินและการโอนเงินคือหนึ่งในเซกเมนต์ที่ใหญ่ที่สุด และเติบโตเร็วที่สุดในอุตสาหกรรม
What are you doing?
ฟินเทค โดยมุ่งเน้นทั้งการ
เอาล่ะทุกคนนี่คือชาเขียวของไอพิมพ์ <laughs> เราจะลองกันว่ารสชาติเป็นไงแพนกินไปแล้วเป็นไง แซ่บแซ่บด้วยเอาแซ่บลองดู
แซ่บดี แต่ไม่แทนกินอีกอ่ะ
โอ้โห
ไม่ได้
ว้าว เดี๋ยวแป๊บนึงสิขอกินก่อนได้ไหม
กินกินกิน
น้ำเย็น
หยิบมาแล้วช่างมันเถอะ
เฮ้ยไอคนป่วย <laughs> มันป่วยแล้วทุกคน <laughs> คลิปก่อนก็ป่วยคลิปนี้ก็ป่วย <laughs> มันเป็นอะไรมันเป็นยังไงรีวิวหน่อย
เออทำไมเมื่อเช้านี้
รีวิวหน่อยเป็นยังไงครับ
เพราะว่า สัปดาห์หน้าคือสัปดาห์
ขออีก
ยังไม่ชิมเลย
ถ้ากินน้ำชานั้นอะ
เอาก็มันคือชา
ชาอะไรชาเขียวหรือเปล่า
มันจะพูดเลยปะอ๋อทำไมรอบนี้ให้น้อยอ่ะ
แค่บอกนะแค่จะใส่
ชุดเนี้ย ชุดเนี้ย
เดี๋ยวตัดออกให้ไม่เป็นไร
เนี่ยชุดเนี้ยคอปเตอร์
โอเคขอบคุณนะ
เตอร์ชุดเนี้ย
ตัดออกแกยังเอา
คอปเตอร์ชุดสีอะไร คอปเตอร์ชุดสีอะไร
แกยังเอาฉันตกกับอี
ชุดสีอะไร
ฮะ ชุดสีแดง
สีขาวไม่ไว้ใจเลย
เกงเอาฉันตกเก้าอี้ลง
คอปเตอร์ถ่ายชุดแล้ว
ท่านผู้ชมดู
YouTube
อัดลมด้วยนะ
ท่านผู้ชมดูนะฮะ
นี่
แก
นี่ อันเนี้ยก็น่ารัก
ใส่เข้าไปซะ แก
เนี่ยช็อตเนี้ยตัดใส่แน่ช็อตเนี้ยตัดใส่แน่ ช็อตเนี้ยตัดใส่แน่ช็อตเนี้ยตัดใส่
ทำไมดูหน้าแทนเป็นงั้นวะ
จินตนาการภาพอยู่ว่า
แน่
อยากได้แบบไหน มีหลายแบบเลย
อืม
ไม่รู้เลย
อันนี้คือเลือกชุดให้ตัวเองหรือว่าให้แฟน
อยากให้เขาโชว์ไหมหรือว่าไม่ถ้าไม่ก็มีเยอะอยู่
นางไม่ค่อยอยากโชว์นางมีปานตรงสะดือ
คอเซียมมัน สวยอะ
สวยอะไรมันยืดหมดแล้วเนี่ยดึงจนยืด
สะดือมันไม่เห็น
มันเป็นปานแดงเลย
แล้วเนี่ย
มันไม่เห็นสะดือ
เข้าไปกระติกนี้ค่ะ แต่ว่า เย็นเข้มข้นอันนี้มันใกล้ๆเกิน
คนนี้เป็นคน
ดูดูคนดูคนดูคนนู้น
ชงด้วยตัวเองชงด้วยตัวเองไอ้นุ่นบอกอะไรไอ้นุ่นบอกอะไร ไอ้นุ่นบอกอะไร สายตาท่านบอกว่าขอกินด้วยหน่อย
แม่แต่เดี๋ยวตัดออกเอาไม่เยอะหรอก
ออกอากาศ
ใส่เบอร์ ตัดออกหมดเลย
บอกมันไม่ออกนะออกอากาศ
ออกอากาศ
ตัดออกจากคลิปเลย
ออกอากาศไง
เมื่อ EP ที่แล้วตกไปอีกแล้ว
บอกเยอะ
แล้วประเด็นแม่เจ้าตัวไม่บอกเลยนะว่าตกไปอีกแค้นมาก แก ทำให้ฉันขายหน้า
นี่
รอบในประวัติศาสตร์
เอามาดูสิ
ทำคณิตด้วยตัวเองครั้งแรก
ฮะ ฮะ เมื่อกี้นำว่าไงนะ
ทำคณิตด้วยตัวเองครั้งแรก
โอเคถูกต้อง เอ๊ทำเอง
คณิตทำด้วยตัวเองครั้งแรก
เออเก๋ มันก็แค่ตรรกศาสตร์ไหมอ่ะมันยากตรงไหนวะ
ทุกคนคณิตมันมีเลขเนาะมันยากตรงที่มีเลข
แต่นี่ไม่มีเลข
ก็เลยทำได้ไง
ก็ไม่เถียง <laughs> ก็ไม่เถียงมันไม่มีเลขเลย <laughs> เอาจริงก็ไม่
แต่ยังไม่ทำภาษาไทย
ไม่มีอ่ะ
จริงๆคือมันหยิบขึ้นมาแล้วก็มันเอาไปซ่อนไว้ในเสื้อตัวเองแล้วนะทุกคนนะ แล้วมันก็ไม่ยอมกินยาสักทีมันมียาหนึ่งที่เป็นยาหลังอาหารทันทีด้วยแล้วมันก็ไม่ยอมกินสักที เดี๋ยวให้ดูหน้าตายาเม็ดของมันดีกว่า มียาอะไรบ้างเอามาดูดิเนี่ยในเมื่อมันไม่กินสักทีเอาปาก เอาปากเอาปากเอาปากเร็วๆเอาปากฮะ ฮึบ ทีเดียวทีเดียวมันเป็นเล็กๆเอง
10 นาที
ไปแค่ลงไปเลย ยัดลงไปเลยยัดลงไปเลย ฮึบไปตามเลยตามเลย
เอาเหรอ
ยี่ เออนะนะนะ
กินไม่ลง
นะนะ คืนเข้าไป
ไม่กูจะโอนให้มันแล้วทีนี้ก็ถ้ามันสั่งมันก็จะได้เอาเงินของกูใส่รวมเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว พอเก็บแล้วดีกว่า
พอนะพอนะ
พอไอเนี้ยพอไอเนี้ยพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวกลัวว่ามีพันธสัญญาใช่ไหม ทุกคนผมเล่าอะไรฟังนะคือผมเนี่ยซื้อเกม Red Dead Redemption 2 ไว้นะคะ
เอาเตอร์อย่าแชร์เรา
รวมถึง GTA V
โอ้ไม่
แล้วคนนี้เขาชอบดู Red M มากๆเลย <laughs> เขาชอบ Red M มากๆเลยเขาก็อยากเล่นมากๆยอมรับไหมครับยอมรับไหมยอมรับไหม ทุกคนดูทุกคนดูทุกคน ทุกคนดูนะ นี่เฮ้ยซื้อใหม่ก็ได้หรอกไม่เป็นไรนะทุกคนเนาะโอเค
มีกระดาษไหม
อืมอืมอืม
โอ้
มี
ตาหย่อย ดูมันยิ้มดูมันยิ้ม
งง
อย่าระวังหก ดูมันยิ้มดูมันมีความสุขดูมันยิ้มดูมันมีความสุข
เราเขียวเติมไม่อั้นทุกคน
เติมไม่อันดูหน้าคนทำ ดูหน้าคนทำ
อืม
ไอ้ข้างหลังนู้นทำอะไรนะ
ขาย TikTok
อ๋อเกะเกะเกะ
ขาย TikTok ไง TikTok อะ
เข้าถึงเซนเลยไหม
นอนไม่หลับอีกแล้ว ปึ้งปึ้งปึ้งเลย
โอ้ เดี๋ยวโอ้โห
เราตัดผมมาแล้วนะทุกคน แต่ไม่ได้ทาลิปนะ เพราะว่ากินลิปออกหมดแล้ว
เปล่าหรอกทุกคนจริงๆคือมันติดไปพร้อมขนมปัง
ไหวแล้วทุกคน
ไม่ไหวแล้วคือ โอ้โหโอ้โห
เออไม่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 เช็คเช็คให้เพื่อนเช็คให้เพื่อน
เพราะว่าตัวอักษรเราต้องแน่นอน
ไม่ได้หลับ แทนมันแล้ว
สาธุขอให้มันพูดจริงเถอะ
น่าจะ
เป็นแบบนี้เองอ่ะ
ไม่
แกใส่รองเท้าคนละข้างเหรอ
ฮะ
ทำไมกระเพาะลงข้างได้อะไร
อ๋อข้างหนึ่งซักบ่อยข้างหนึ่งไม่ได้ซักบ่อย
ทำไรน่ะ ทำไร
จริงๆต้องเป็นข้างหนึ่งซักข้างหนึ่งไม่ซักหรือเปล่า
เงียบ
โอ้ยปอนข้างหนึ่งเก่าแล้วข้างหนึ่งยังไม่เก่า
มันเป็นแบบใหม่ด้วยนะหญิง
กินแล้ว
มันเป็น แบบ
เคยกินแล้ว
โอ้ย อีกแล้ว
มันเป็นแบบใหม่ด้วย มันเป็นแบบใหม่
แต่ว่าจะให้ขนม
นี่คือขนม
100 เมตรตรงไหนวะ อ่ะ
อ้าว
วัดมาดิ
100 เมตรเลยเหรอ
อ๋อไม่ใช่ร้อยเท่าไหร่นะ
100 เซน
มันเป็นแบบใหม่ด้วย
วัดเองไม่เข้า
เราเคยกินแล้วคอปเตอร์ซื้อให้กิน
อันไหนคือเซน
อันนี้ก็จะเป็นครั้งที่
นี่เหรอ
สอง
กินรสนี้
มันก็เหมือนกันหมดไหม ดู
ก็ยาว
ได้เยลลี่ได้ขนมได้ภูมิใจภูมิใจดีใจดีใจ happy happy เหลือเกิน ทุกคนคือผมจะเล่าอะไรให้ฟังนะวันนี้มีเหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างหนึ่ง คือไอพิมพ์มันกินข้าวอยู่ตรงนี้ แล้วมันกินก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมก๋วยเตี๋ยวใช่ไหม
มันจะยังไง โอ้
ก๋วยเตี๋ยวมาม่าแล้วมันกินหกใส่เสื้อตัวเอง
มัน
แล้วดูชุดนะมันชุดวันนี้คือชุดนักศึกษาเสื้อขาว ผมก็เลยห่อให้มันเลย หนีผ้ากันเปื้อน ดู มีผ้ากันเปื้อนทีนี้กินได้สบายใจแต่ถ้ามันกินหกเข้าไปข้างในอีกผมก็ไม่รู้ว่าจะว่าไงแล้วนะ
เขาเรียกว่าความสามารถสูง
ความสามารถด้านไหนวะเรื่องนี้น่าภูมิใจไหมเนี่ย
เออน่าภูมิใจไหมเนี่ย
มันน่าภูมิใจไหมเนี่ย
เราคุยถึงใส่ชุด เดียว แค่คอ เอาไม่ใช่หรอ
ดูขนมในกระเป๋ามัน
เอ้ยหญิงทำไมเธอเป็นคนแบบนี้ล่ะ
ดู ผมเหลืออย่างนี้ ดูมันทำ
เอามันขนมมาได้วะ
ขนมมันเยอะกว่าผมอีกทุกคน
มึงทำอะไร
อ๋อมันน้ำหกอะน้ำจะแตก
ฮะ
ฮะ
อะไรนะเมื่อกี้อะไรนะเมื่อกี้อะไรนะ
พิมแพ้เสียงในหัวว่ะ
เมื่อกี้ว่าอะไรนะเมื่อกี้ว่าอะไรนะ
พิมแพ้เสียงในหัวว่ะ
เออจะว่า เย่อะ
ทุกคนสังเกตอะไรดีๆนะ เอาจนได้ เอาจนได้
งำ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 
มากินไปแล้ว2 ชิ้น กินไม่ว่าเข้าไปทั้งชิ้นดิ โอเคครับผมนะเป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับคลิป Vlog นะทุกคน2 อาทิตย์ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากเนาะส่วนใหญ่ก็เป็นการเตรียมตัวสอบแล้วก็เคลียร์งานต่างๆนานานะทุกคนนะก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมฝากกดไลค์กด sub ให้ผมด้วยนะครับบ๊ายบาย